สวัสดีค่ะออนนี่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Toy Stuff ค่ะ รายการของเรานะคะ ก็จะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวของเล่นกันใหม่ๆไปเลยไม่น่าสะสมทุกท่านค่ะเลยน่าสะสม
ครับผมการสุวัฒน์พจน์ครับผม วันนี้ ยังอยู่กับ Bowen Designs อยู่นะครับ แล้วก็ยังอยู่กับ Iron Man ด้วย
โอ้
แต่คราวนี้โหพิเศษมากๆ คือแบบ
พิเศษกว่านั้นอีกเหรอคะ
สุดยอดแห่งความคลาสสิกแล้วตัวนี้ คือตัวนี้ตั้งแต่ทำมาเนี่ย ตัวนี้คลาสสิกที่สุดเลย นะ ยกมาเลยออนนี่ จัดมาเลย
โอ้ย หนัก ตลอดเลยค่ะ
หนักไหม โอ้ไหวไหมไหวไหมนี่ โหหนักเว้ย นี่ The Original Iron Man ครับ
ฮะนี่คือ Iron Man เหรอคะ
นี่คือ Iron Man ครับ คลาสสิกสุดๆแล้วนะฮะไม่สามารถคลาสสิกไปได้กว่านี้แล้ว
น่าแปลกมากเลยค่ะ
นะ เดี๋ยวเรา ลองแกะกันดูนะครับ แล้วก็ค่อยๆอธิบายถึงว่าทำไมมันถึงคลาสสิกนี่แต่หน้าตาไม่คุ้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห มาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่า โอ้ยหนัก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  โห
โอ้หลอกไง
มันเอาออกง่ายมากเพราะมันหนักนี่ ตัวนี้พี่ต้องแกะอย่างระมัดระวังมาก
ทำไมอะคะ
เพราะมันคลาสสิกมากๆ
อุ้ย พี่เพิ่งบอกว่าพี่เหรอ
เพราะมันคลาสสิกมากๆยังไงล่ะ
อืม
เออ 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 เจอ QC ออกไปก่อน อ่ะ โห
โอ้โห
ตัวไม่ใหญ่นะแต่หนักอึ้ง
จะหนักมากเลยค่ะ
หนักอึ้งมาก
โอ๊ยโหมันหนักตรงนี้แหละค่ะ
ๆฐานนะครับโอ้หนักหนักจริง
ไว้ โอ้ย
นี
ตัวเบากว่าเยอะเลยค่ะ
่ นี่โอ้โห นี่ครับ ปั๊บ นี่ครับ เป็นไง สวยไหม
มีเสาอากาศ
จะอากาศด้วย สวยมากนะครับใครเป็นแฟน comic เนี่ยจะต้องชอบตัวนี้มากๆแน่นอนครับเพราะว่าเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกับที่ออกมาในหน้าปกการ์ตูนเรื่อง Tale of Suspense นะครับซึ่งเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของ Iron Man เลย นะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จัก Tale of Suspense ไม่รู้จักโอ้โหถ้าพี่ก็เกิดไม่ทันเหมือนกันตั้งแต่ปีโห1963นู่นเลย
โห
นี่คนสร้าง Iron Man นะครับก็คือสแตนลีย์ แล้วก็คนดีไซน์ก็คือแจ็คเคอร์บี้นะครับเป็น 2ผู้ยิ่งใหญ่ของวงการอเมริกัน
อืม
comic เลย
อื
นะ
ม
โห พี่เห็นแล้วแบบว่าพี่ปลาบปลื้มมากตัวนี้ คุณไหมหน้าตาคุณไหม
มันเหมือนเกราะนักรบสมัยก่อนเลย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่เคยดู Iron Man ภาคหนึ่งจำได้เปล่าจำได้ไหม ที่มันออกมาจากถ้ำอ่ะเนี่ย Iron Man Mark 1นี่เขาอิงมาจากดีไซน์ตัวนี้เลยครับ
อ๋อ
หน้าเนอร์นี้มาถอดแบบกันมาเลยนะครับซึ่งก็คือ ตัวนี้เนี่ย เรียกได้ว่า คลาสสิกจะไม่รู้พูดยังไงแล้วนะถึงกับ ชอบอ่ะเอากลับบ้านเลยไม่ต้องถ่ายแล้วไปกลับบ้าน
โหพี่ถ่ายเสร็จมันก็ของพี่ละ <laughs> พี่ใจเย็นๆ
เดี๋ยวดูกันก่อนว่าตัวนี้ limited ขนาดไหน
limited กว่า
จริงๆจริงๆ
เหรอคะ
จริงๆเนี่ย Iron Man ตัวนี้เนี่ย Iron Man Original Iron Man เนี่ยสีเป็นสีออกเทา นะครับออกเทาแต่ตัวนี้เป็นสี
อ่า
Bronze ดังนั้นเป็นตัวพิเศษ ก็เคยแงะมาดูปั๊บมีกี่ตัว เห็นไหมปั๊บ นี่
350ตัว
350ตัวในโลกนะครับตัวนี้เป็นเบอร์266นี
อืม่
เป็นไง หายากอีกแล้วนะครับ นี่ มาอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับผม
ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็จบแล้วค่ะกับการรีวิว The Original Iron Man Bronze Edition ของ Bowen Design นะคะ ไม่
เหมือนรับรางวัลออส
พี่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เหมือนรับรางวัลออสการ์ไหม
ใจเย็นๆมันไม่หนีไปไหนค่ะค่ะค่ะ
ตัวนี้ชอบมากไม่เอากลับบ้านแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
โอเคค่ะแล้วก็พบกันใหม่ Toy Stuff ตอนหน้านะคะพี่การจะหนีกลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ให้หนูถือหน่อยเลยเหรอ
ไม่มีทาง
ก็จบแล้วค่ะกับการรีวิว The Original Iron Man ค่ะ Bronze Version นะคะ พี่
โดย
ให้
เดี๋ยวโดย Bowen Design
อ้าวลืมเหรอเอาว่ะ เขินเบย
Tony Stark makes you feel he's a cool exec with a heart of steel.
As Iron Man, all jets ablaze, he's fighting and smiting with repulsor rays. Amazing armor.
There's Iron Man.